อะไรอีกนี่ ฮะ อ๋อ เสาวรส เสาวรส นี่ ร่วงเต็มเลย เก็บเสาวรสกัน แล้วก็อะไรนี่ <laughs> อะไรต่อมีอะไรเต็มไปเลย ได้กี่ลูกแล้วนั่น มา เดี๋ยวเอากองไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวไปหาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย นั่นมะละกอสุกอีกแล้ว นู่น เห็นไหม เหลืองแอมแหลมเลย เหลืองแอมแหลมเลย
มะละกอสุกครับโอ้
มะละกอสุก
ลูกนี้สวย
นี่ หมุน หมุน ได้หมุนเนาะ เนี่ยก็ดังป๊อก นี่เห็นไหม โอ้ย ลูกสวยเลย อย่างสวยเลยจ้า มะละกอ
หวานลูกนี้ครับ หวานพอดีพอดีเลย
<laughs> ก็เด็ดกินประจำนะคะ มีสองต้นสามต้นนี่แหละค่ะ ก็กินอยู่ตลอด เดี๋ยวก็อันนึง เดี๋ยวก็อันนึง มาเดี๋ยวก็เก็บเอานี่ นี่ด้วย อ้าว นี่ อันนี้ต้นเขาอยู่ตรงนี้ คิกกะปู หรือว่า
คิกกะปู
เสาวรสนะ เสาวรส นี่ อันนั้นก็อีกสองลูกยังกินไม่หมดเลย
ครับ
เนาะ อันนู้นบ้าง อันนี้บ้าง ดูต่างกินเปิ้นว่า
ครับ
อันนั้นก็มี อันนี้ก็มี อันละเล็ก อันละน้อย นั่น แต่อีกก็ปอละ
ครับ นี่ จะมีอีกต้นหนึ่ง
วันนี้จะมาปอกมะละกอนะคะ ให้ทุกคนดู อันนี้พันธุ์สวยมาก นี่เพิ่งเด็ดมาเมื่อวาน
เดี๋ยวเอาอันนั้นมาปอก
เพิ่งเด็ดมาเมื่อวานนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาปอก เดี๋ยวนะทุกคนนะ ดูว่าเนื้อมันจะขนาดไหน แวบ
เอาเม็ด เอาเม็ดไป
โอ้โห เนื้อสวยเลย
เออ เดี๋ยวครับ เอาเม็ดให้นะ
นี่ค่ะ เนื้อสวยเลยค่ะทุกคน แกะเม็ดเนี่ย เดี๋ยวเราไปเพาะไว้ปลูกอีกทีนึง เอาเม็ดออก เอาเม็ดออก เดี๋ยวนะ
นี่ดิ นี่ ค่อยๆ อันนี้ดิ เดี๋ยวไปค่อยๆ เคลียร์ ค่อยเคลียร์ อย่าให้มันถูก นี่เบื่อนะ
อันนี้ลูกเก่า ลูกเดิม ครับ นะ นี่ลูกเดิม
ครับ นี่ค่ะ นี่ก็อร่อยนะ
หวานนะทุกคน หวาน
หวานพอดีพอดี มันไม่หวานมาก
อร่อยเลยแหละ
อร่อย อันนี้ลูกนี้อร่อยมาก
เม็ดเยอะอยู่นะเนี่ย บางลูกนะ มีไม่กี่เม็ดเองอะ ครับ แล้วบางลูกเม็ดเต็มอย่างเงี้ย ถ้าลูกเยอะอย่างนี้นะ ปลูกได้หลายต้น
ปลูกแล้วเก็บไว้
ปลูกได้หลายต้น
ทำพันธุ์ เสียดาย
ทำพันธุ์ต่อ นี่ เยอะเลย เนื้อสวยเลยนะทุกคน เนี่ย เนื้อสวย เนื้อสวย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วให้ดูอีกทีนะคะ อ่ะ นี่ปอกเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ พ่อกำนันชิมดู มาทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวปอก อร่อยนะ หวานดีค่ะ หวานพอดี ไม่หวานมากนะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน อันนั้นเป็นลูกก่อน วันก่อน อันนี้เป็นลูกใหม่ เด็ดสดมาจากต้นเลยนะคะ
สดๆ นะ
สดๆ เลย
นี่เราเก็บไว้ตู้เย็นหลายวันแล้วเนอะ สุดยอดเลย
นี่ค่ะ
อันนี้รู้สึกจะหวานกว่านิดนึง
คือสุกจากต้นนะคะ อร่อยมาก
อันนี้ก็สุกจากต้นเหมือนกัน โอ้ นี่ตั้งแต่ลูกมันนะที่ 3 กิโลนะ เนี่ย เป็นอาทิตย์เดียว
เนี่ยเอาเนื้อให้ท่านผู้ชมดู <laughs> ให้ FC ดู
เนี่ย ดูฮะ นี่ครับ เนาะ
เนื้อสวย
เนื้อเหมือนกันเลยนะครับ เนื้อเหมือนกันเลยนะครับ คนละต้นนะ คนละต้น แต่พันธุ์เดียวกัน เนาะ อันนี้ไว้เป็นอาทิตย์กว่า เนี่ย ยังแข็งเลย เนื้อนิ่ม เนื้อ นี่ฮะ ไม่เละ
เนื้อหวาน เนื้อหวานไม่เละ อร่อยเลย
อร่อย
เนี่ย เดี๋ยว ผิวดี ผิวสวย อย่างเงี้ย
วันนั้นเม็ดตากไว้แล้ว เดี๋ยวเอาจะเม็ดนี้ตากไว้อีกเนาะ
กินกับธรรมชาติทุกวันนี้ค่ะ <laughs> ง่ายๆ เดี๋ยวไปนู่นไปนี่กลับมาก็สุกละหนึ่งลูกเนี่ยค่ะ ก็เด็ดทาน นี่เรียบร้อยนะทุกคน นี่ น่าทานมากๆ เลย นี่เลยค่ะ ดี อร่อยนะ ชิมกัน
กินข้าวเลย
อร่อย หวานจริง สีสวย สวยมาก อันนี้เป็นของวันก่อน อันนี้ของวันก่อน เนี่ย เนื้อยังดีอยู่นะ อร่อยเลยค่ะ
ใส่เม็ดเลย
ทำอะไร
เม็ดไปตากครับ
เม็ดมะละกอ
เม็ดมะละกอเนี่ยฮะ
นี่มะละกอที่เราปอกเมื่อกี้อร่อยมาก นี่ค่ะ
อันนี้เราไปทำพันธุ์เนาะ มาปลูก
เอาไปเพาะ
ถ้าใครเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์
ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะ
<laughs> อ่ะ
ครับ
อร่อย นี่ ไม่มีอะไรป้อนมะละกอกันทุกวันนะ กินแล้วขับถ่ายดี
ครับ อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก นี่เดี๋ยว
บ้านเรามีมะละกอ มีส้มโอ แล้วก็มีเนี่ย
มักสีดา
บักสีดา แล้วก็เสาวรส มีเสาวรสด้วยนี่ เสาวรสก็ไปเด็ดมาเมื่อวานเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีไอ้
มีอะไรอีก ขนุน
ฝรั่ง ขนุน
น่ะ โอ้ มีหลากหลาย
ขนุนลูกนั้นยังไปเก็บมันเน่าหมดแล้วมั้ง
อันไหน
มันอยู่ลูกใหญ่อยู่นั่นน่ะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปดูค่ะ